สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ เรามาอยู่ข้างนอกสถานที่อย่างนี้อีกแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้เรากำลังจะพาเจ้ารถคันนี้เนี่ยไปเปลี่ยนยางกันนะครับ หลังจากที่ครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยคือเราก็เปลี่ยนมาสักประมาณสามปีกว่าๆแล้วก็น่าจะถึงรอบในการเปลี่ยนยางของเขาอีกสักทีนึง ซึ่งผมว่าก็เป็นเรื่องที่น่าจะมาบอกเล่าให้เพื่อนได้ฟังกันนะเนาะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะกำลังเริ่มหัดดูแลรถกันอยู่นะ ก็จะได้รู้กันนะครับว่าเฮ้ยเออพวกเรื่องค่าต่างๆ พวกตัวเลขบนยางนี้เนี่ยหมายถึงอะไร เปลี่ยนยางแล้วมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะบอกเล่าให้ฟังกันให้หมดเลยนะครับ โดยยางที่เราจะไปเปลี่ยนในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นของทาง Hankook นะครับ ก็จะเป็นยางชื่อดังจากทางเกาหลี คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นตามหนังตามซีรีส์หรือว่าเป็นตามสนามแข่งกันบ้าง อันนี้ก็จะได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็รู้กันว่ามันเจ๋งอย่างไรครับ คือเรื่องยางสำหรับคนที่เพิ่งเคยขับรถเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยได้นึกถึงกันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าออกรถใหม่มาทีไรเนี่ยก็อยู่กันได้หลายปีเลยนะ รู้สึกตัวอีกทีนี้ก็จะมีคำถามว่าเฮ้ยเราควรจะต้องเปลี่ยนกันเมื่อไหร่ดี ส่วนที่แนะนำกันมากๆเลยเนี่ยคือเปลี่ยนเมื่อรถวิ่งไปได้สักประมาณ ห้าหมื่น กิโลเลยอยู่ที่ประมาณ สามปีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าอีกแบบหนึ่งที่ได้ยินมาเหมือนกันนะครับ ก็คือเขาจะไม่ได้แนะนำว่า เปลี่ยนที่ระยะทางเท่าไหร่หรือเวลากี่ปี เพราะว่าแต่ละแบรนด์ก็จะมีคุณลักษณะที่แตกต่างกัน มีอัตราการสึกหรอหรือว่าความทนทานเนี่ยไม่เท่ากันด้วยนะครับ รวมถึงลักษณะการขับขี่สภาพถนนที่ใช้งานอันนี้ก็จะส่งผลต่ออายุยางทั้งนั้นนะครับ คือยางทางที่ดีเนี่ยเราควรตรวจสอบสภาพยางก่อนการขับขี่ตลอดนะครับคือเอาแบบง่ายๆเลยเนี่ยจริงๆที่เขาสอนกันเลยนะ ก็คือก่อนขึ้นรถเนี่ยยังไงก็เดินวนรอบดูสักทีนึง ดูว่ายางผิดปกติไหมรอบรถมีปัญหาอะไรไหมประมาณนี้เนี่ยอันนี้ก็ทำเป็นนิสัยได้เลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าขับดีๆ ไม่กระชาก แล้วก็มีการสลับยางถ่วงล้อเรื่อยๆนะครับ อันนี้ ห้าหมื่น โลก็น่าจะได้ถึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าขับเร็ว มีการเบรกแรงๆประจำอะไรมานี้เนี่ย อันนี้ก็จะเหลือสัก สี่หมื่นห้าพัน เลยประมาณนี้ แต่ถ้าว่ามีการใส่ยางผิดสเปค หน้าหลังไม่เท่ากัน อันนี้ก็อาจจะลดลงไปเหลือ สามหมื่น เลยก็มี หรือแต่ว่าเป็นในลักษณะของสภาพถนนไม่ดี มีหลุมบ่อเบียดขอบถนนบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ว่าอาจจะไม่กี่เดือนก็หน้ายางบวมแก้มยางปูดได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในกรณีที่จอดรถตากแดดทุกวันนะครับ อันนี้ก็ต้องสังเกตว่าตัวยางเนี่ยเริ่มมีอาการแตกลายงาหรือเปล่านะครับ หรือว่าการขับขี่เนี่ยมันอาจจะนุ่มนวลน้อยลงกว่าเดิมอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจากตัวอย่างที่ว่ามาเนี่ยคือ ห้าหมื่น หรือว่า สาม ปีครึ่งเนี่ยมันเลยเหมือนจะเป็นมาตรฐานสำหรับทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับ คือบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยก็เคยขับมาแบบห้าปีลากเป็นแสนโลก็ยังไม่เป็นไรเลยคือมันก็ทำได้แหละ ก็ด้วยเทคโนโลยีที่มันพัฒนาขึ้น แล้วก็อาจจะเจอพื้นถนนดีๆแก แต่ก็ต้องระวังเรื่องของยางแตกพื้นถนนลื่นกันด้วยนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าดอกยางไม่มีแล้ว ก็อาจจะเจอน้ำนิดหน่อยก็อันตราย แล้วก็ขับรถเร็วเกินอันนี้ก็มีโอกาสที่จะยางแตกได้ คือถ้ารู้สึกว่ายางมันเริ่มแบบมีเสียงดัง เริ่มขับแล้วมันกระด้างยังไงเนี่ย ก็ลองพิจารณากันดูว่าอาจจะถึงเวลาแล้วนะครับ ก็สรุปวิธีการดูยางนะครับผมหลักๆเนี่ยมี สาม ส่วนที่ต้องดู อันแรกเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของสภาพยาง ก็ลองเช็คดูว่ามีอาการแตกลายงาไหมหน้ายางมียังสึกเท่ากันอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่มีอาการบวมหรือว่าแก้มยางปูดแต่อย่างใดนะครับ อันที่สองครับก็ลองดูที่ตัวร่องยาง อันนี้ก็ยังลึกอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า สูงกว่าสะพานยางใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเห็นมันบางๆ แล้วก็ร่องยางเนี่ยลงไปต่ำกว่า สี่มิลลิเมตรเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ก็ควรจะต้องเปลี่ยนทันทีนะครับแล้วก็อันที่สามนี้ก็ลองฟังเสียงดูนะครับว่าเสียงมันเริ่มดังไหมขับแล้วมันรู้สึกกระด้างกว่าเดิมหรือเปล่า ส่วนคันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าคือมันก็ขับมาหลายปีแล้วอะเนาะก็เลยทำให้เสียงเริ่มดัง แล้วก็ถึงรอบที่จะต้องเปลี่ยนพอดี เราก็เลยจะต้องพามันไปดูแลจัดการซะหน่อย อันนี้ก็อย่างที่บอกนะว่าครั้งนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปทำการเปลี่ยนยางเป็นของ Hankook กันนะครับ โดย Hankook เนี่ยอันนี้ก็ถือเป็นแบรนด์ยางระดับโลกนะครับ ก็จะมีการขายไปทุกประเทศ และได้รับการยอมรับจากทั้งยุโรปแล้วก็อเมริกาเลยนะครับ อย่างตัว Tesla Model สาม แล้วก็ Model Y นะครับผมอันนี้เขาก็เลือกที่ใช้ยาง Hankook เป็นยางมาตรฐานออกจากโรงงานมาเลยนะครับ แล้วก็หลายคนที่ดูรายการแข่งรถมอเตอร์สปอร์ตต่างๆเนี่ยก็อาจจะเคยเห็นโลโก้ของแบรนด์นี้เนี่ยขึ้นอยู่ข้างสนาม เช่นรายการตัว Thailand Super Series หรือว่า Super Turbo นะครับ และเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยกำลังจะมีการแข่ง Formula E ที่จะเป็นการแข่งรถยนต์ไฟฟ้า ก็ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ก็น่าจะใช้ของทาง Hankook ด้วย โดยทาง Hankook เนี่ยเขาก็จะมียางที่ถูกออกแบบมาสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า โดยเฉพาะอย่างตัวเอ่อ Ventus Ion นะครับ ซึ่งก็จะมีจุดเด่นด้านการประหยัดพลังงาน แล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดี แล้วก็เรื่องเสียงรบกวนเนี่ยก็จะต่ำ ถ้าใครอยากจะเลือกยางของ Hankook แบบครบๆนะครับเขาก็จะมีร้านที่เป็น Hankook Master ซึ่งจะเป็นศูนย์หลักของแบรนด์ของเขาอยู่นะครับผมมีทั้งหมดถึง สิบแปด สาขากระจายอยู่ทั่วๆ แล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายเนี่ยจะขายอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ต้องขอบคุณทาง Hankook ด้วยนะครับที่ชวนให้มาลองในครั้งนี้ ส่วนตัวที่เราจะมาเปลี่ยนให้เจ้า เอช อาร์ วี คันนี้นะครับจะเป็นตัว Ventus V สิบสอง Evo นะครับซึ่งจะเป็นตัวที่เน้นการควบคุมนะครับผมลุยถนนลื่นได้ดี และซีรีส์ Ventus นี้จะเป็นซีรีส์สำหรับรถซีดานขับในเมืองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครขับเป็น เอส ยู วี หรือว่ากระบะสายลุยเนี่ย อันนี้เขาจะมีเป็นตัว Dyna Pro ซึ่งจะเป็นสายที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในบ้านเรานะครับ ทีนี้ก็ไปรู้จักยางกันมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็วิธีการอ่านค่าต่างๆบนยางกันต่อนะครับ จะได้ดูยางของรถตัวเองหรือว่าของคนในบ้านกันได้ว่าถึงเวลาเปลี่ยนหรือยังนะครับ โดยยางที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยจะมีชื่อเรียกส่วนต่างๆตามนี้นะครับ เป็นตัวหน้ายางนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแก้มยาง ที่เห็นเป็นลายๆตรงนี้ก็จะเป็นตัวดอกยางนะครับ ส่วนเส้นๆอันนี้จะมีชื่อว่าหนวดยาง แล้วก็ตุ่มที่ขึ้นมาตรงระหว่างดอกยางเนี่ยอันนี้จะเรียกว่าสะพานยางนะครับ ตัวที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะสงสัยหน่อยน่าจะเป็นตัวหนวดยางกับสะพานยางอะเนาะว่ามันคืออะไร โดยตัวหนวดยางอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเส้นที่เกิดจากกระบวนการผลิตนะครับ อันนี้คือใช้ไปสักพักก็จะหลุดหายไป บางคนเนี่ยเลยจะมีการบอกว่าดูที่ส่วนนี้เพื่อบอกว่าเป็นยางใหม่หรือเปล่า ส่วนสะพานยางเนี่ยอันนี้ที่เห็นอยู่ในร่องดอกยางครับก็จะเป็นปุ่มวัดความลึกนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่ดอกยางสึกจนใกล้สะพานยางเนี่ยอันนี้แสดงว่าเริ่มอันตรายนะครับ อันนี้ก็แนะนำให้เปลี่ยนยาง เพราะยางที่สึกเนี่ยก็อาจจะมีระยะเบรกที่เพิ่มขึ้นเป็น สิบ เมตรเลยนะครับ ส่วนตัวหน้ายางแก้มยางดอกยางพวกนี้เนี่ยก็จะมีรายละเอียดอื่นๆที่เราสามารถไปดูได้เพิ่มเติมจากตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขบนยางได้ด้วยนะครับ โดยยางเส้นที่เรากำลังจะเปลี่ยนนี้นะครับจะเป็น ส สองสองห้าทับห้าสิบ แซด อาร์ สิบเจ็ด แล้วก็ เก้าสิบแปด วาย นะครับ ซึ่ง สองสองห้า เนี่ยอันนี้จะเป็นความกว้างของหน้ายางครับ ก็จะมีหน่วยเป็นมิลนะ แล้วก็ ห้าสิบ อันนี้คือซีรีส์หรือว่าความสูงของแก้มยางครับ อันนี้ก็จะมีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์จากหน้ายางนะครับ คือเลขยิ่งเยอะเนี่ยตรงนี้แก้มยางก็จะยิ่งหนา ส่วนตัว แซด อาร์ ตัวนี้จะเป็นชนิดโครงสร้างของยางแบบเรเดียลนะครับ
แต่ยางนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าเพราะว่ามีตัว Z อยู่ด้วยนะครับซึ่งเป็นตัวบอกว่ายางนี้เนี่ยรับความเร็วสูงกว่า สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เลย
ส่วน สิบเจ็ด เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของวงล้อมีหน่วยเป็นนิ้วนะครับ อันนี้ที่ถ้าภาษาบ้านๆหน่อยเนี่ยก็คือจะเป็นแบบว่าล้อขอบกี่นิ้วอะไรมานี้อย่างนี้ก็ สิบเจ็ด นิ้ว ส่วนตัวของ เก้าสิบแปด จะเป็นตัว load index นะครับ ก็คือดัชนีในการรับน้ำหนักของยางต่อเส้นเนาะ ของเราอยู่ที่ เก้าสิบแปด ก็จะเท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ส่วนตัวอักษรสุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นบอกความเร็วสูงสุดนะครับที่มันวิ่งได้ของเราเนี่ยก็คือเป็น Y แล้วก็คืออยู่ที่ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนตัวดอกยางเนี่ยแต่ละแบรนด์ก็มีการออกแบบที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็จะได้ทั้งความสวยงามแล้วก็ฟีเจอร์มาพร้อมกันด้วย
พอเราจำแนกฟีเจอร์ของยางที่มีให้เลือกเนี่ยก็จะแบ่งออกมาได้ทั้งหมด หก ข้อนะครับ ก่อนจะซื้อเนี่ยก็ลองดูได้ว่าเราต้องการจะให้เด่นที่ด้านไหนครับ
บนตัวยางเองเนี่ยก็จะมีสติ๊กเกอร์แปะบอกสเปคของยางแต่ละรุ่นให้อยู่นะครับ ระบุ สาม เรื่องหลักๆ ก็คืออัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ การยึดเกาะถนนเปียก แล้วก็ความดังของยางเมื่อวิ่งบนถนนนะครับ ซึ่งแต่ละยี่ห้อเนี่ยอันนี้ก็จะมีการออกรุ่นที่เน้นไปด้านต่างๆที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เช่นประหยัดน้ำมันเป็นหลัก การยึดเกาะถนนเป็นหลัก ซึ่งจุดเด่นที่ชัดๆเนี่ยอันนี้ก็มักจะมีจุด drop ลงไปด้วยเช่นเดียวกัน เช่นถ้าว่ายึดเกาะดีแต่ว่าไม่ประหยัดน้ำมันเท่าไหร่ หรือว่ายางนิ่มเนี่ยก็อาจจะทำให้สึกเร็วเป็นต้นนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยการจะบอกว่ายี่ห้อไหนรุ่นอะไรดีกว่ากันนะครับผมก็ควรจะต้องเปรียบเทียบเป็นรุ่นต่อรุ่นไปนะครับ อย่างตัวที่เราเปลี่ยนมาเป็นตัว วี สิบสอง Evo ตัวนี้เนี่ยคือมันก็จะมีจุดเด่นที่เรื่องของการควบคุมเอ่อแล้วการยึดเกาะถนนใช่ไหมถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับพวกยางที่มันประหยัดน้ำมันเนี่ยมันก็กินขาดในเรื่องของการขับขี่ทั่วไปแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปชนกันในเรื่องของความประหยัดน้ำมันอย่างนี้เนี่ยคือมันก็อาจจะกินมากกว่าประมาณนี้นะครับเรียกว่าตัวรถเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับผมแค่เปลี่ยนยางเท่านั้น ซึ่งเพื่อนผมที่แบบเขาค่อนข้างจะดูแลรถดีมากๆเนี่ยแค่ หกถึงสิบสอง เดือนมันก็เปลี่ยนกันแล้วนะครับ โดยที่เขาให้เหตุผลกับผมว่าคือ ยางเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะขี้เหนียว เพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วนชุดเดียวนะครับผมที่อยู่ติดกับพื้นนะเนาะถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาคุณภาพต่ำขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็มีโอกาสที่จะอันตรายถึงชีวิตมากกว่าส่วนอื่นๆซะอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะจัดการดูแลมันให้ดีกว่าส่วนอื่นเป็นพิเศษนะครับผม เอาจริงๆตรงส่วนนี้คือผมก็เห็นด้วยนะ ยิ่งเกิดว่าใครที่ขับรถนะครับผมแบกของหนักหรือว่าทำความเร็วสูงๆอะไรประมาณนี้เนี่ยก็ยิ่งควรจะต้องดูแลเป็นพิเศษเลย แต่ว่าคงไม่ใช่ทุกคนเนาะที่สามารถเปลี่ยนกันได้บ่อยได้บ้าคลั่งเหมือนกับเพื่อนผมอะนะ คือยังไงอย่างน้อยก็เปลี่ยนเมื่อถึงรอบเมื่อถึงเวลาของมันเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะครับ ส่วนเรื่องการต้านทานการเหินน้ำครับตัว วี สิบสอง Evo ตัวนี้เนี่ยจะมีการออกแบบโปรไฟล์มาใหม่นะครับสำหรับต้านทานการเหินน้ำโดยเฉพาะเลยนะครับก็จะมีเป็นเทคโนโลยี Triple R นะครับเข้าโค้งแล้วจะยังยึดเกาะถนนได้ดีซึ่งจะใช้เหมือนกับเทคโนโลยีโปรไฟล์รถแข่งในรายการ ดี ที เอ็ม ซึ่งเป็นรายการรถแข่ง touring ของทางฝั่งยุโรปเขาเลยครับและตัวดอกยางของ วี สิบสอง Evo เนี่ยอันนี้ก็จะมีการออกแบบให้ลวดลายแล้วก็โครงสร้างที่สมดุลนะครับให้การถ่ายเทน้ำหนักเนี่ยกระจายเท่ากันทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวขวางเพื่อให้ประสิทธิภาพการควบคุมยึดเกาะถนนทั้งเปียกแล้วก็แห้งเนี่ยสูงที่สุดนะครับแล้วก็ยังคงสามารถรักษารูปทรงของโปรไฟล์เอาไว้ได้โดยยางนี้เนี่ยเอาไปทดสอบบนรถที่วิ่งด้วยความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนที่เปียกแล้วก็เบรกเนี่ย
ก็สามารถเบรกได้ระยะที่สั้นลงกว่าเดิมเป็นเมตรเลยครับ
แล้วก็บนถนนแห้งเนี่ยวิ่งมาที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เบรกได้ในระยะไม่ถึงเมตรเลยด้วยซ้ำไป ส่วนการต้านทานการหมุนครับตัวยางจะมีสัดส่วนสารประกอบต้านทานการหมุนเนี่ยต่ำลงนะครับแล้วก็ใช้เข็มขัดรัดหน้ายางที่น้ำหนักเบาขึ้นแล้วก็มีการเพิ่มปริมาตรสัดส่วนเนื้อยางให้มากขึ้นด้วยอันนี้ก็จะช่วยให้ประหยัดน้ำมันขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าจะไม่ลดประสิทธิภาพการยึดเกาะลงแต่อย่างใดนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปลี่ยนเป็นยาง Hankook ที่ไปได้ทุกจุดหมายชีวิตแบบนี้บ้างนะครับผมก็ลองดูในลิงก์ที่ผมให้เอาไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับซึ่งเขาก็จะมียางให้เลือกหลากรุ่นหลายแบบทั้งรถเก๋งนะครับรถ เอส ยู วี รถบรรทุกเบา รถบรรทุกหนักหรือแม้แต่ยางรถแข่งก็มีนะครับผมก็ลองไปเลือกกันดูแล้วกันแล้วถ้าเกิดว่าจะให้แนะนำตัวอื่นที่นอกเหนือจาก วี สิบสอง Evo ตัวนี้นะครับผมก็อาจจะมีเป็นตัวของ Kinergy Eco สอง ที่เป็นยางประหยัดน้ำมันนะครับ กับอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าอยู่อันนี้เขาก็จะมีตัวของ ไอออน นะครับที่ทาง Hankook เนี่ยออกแบบมาเพื่อรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยครับ ทั้งหมดของคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วนะครับผมก็มีอะไรเพิ่มเติมยังไงก็มาคุยกันได้ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ครั้งหน้าไม่อยากพลาดว่าเราจะมีอะไรมาลองให้อีกก็ฝากกด subscribe ให้กับ channel เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ